และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีเงินหนานั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ ก็เป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลนะคะ ที่มีฟอร์มรูปใบสวยงามอีกต้นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็กำลังออกดอกด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะดอกของเขาค่ะคุณผู้ชม อืม จะเป็นกราบใบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกของต้นเศรษฐีเงินหนานั่นเองค่ะ กำลังออกดอกให้เชยชมเลย จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบของเขาค่ะ เป็นใบที่เรียกได้ว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นค่ะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนังนะคะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนังเลย นี่จะให้ดูนะคะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนัง วันนี้ใบอ่อนออกมาก็จะเป็นแบบยังอ่อนๆอยู่นะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆอยู่ค่ะ นี่ นี่รูปแบบใบนี่ค่ะ ลวดลายใบนะคะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนังสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ นี่หน้าใบค่ะ นี่จะให้ดูฟอร์มของเขาเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แผ่ใบสวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วกำลังออกดอกด้วย ดอกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ใบประดับที่สวยอีกต้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็มาให้ชมได้รับชมกัน ว่าจะหาซื้อต้นไม้ที่ ไม้ใบสวยๆไว้ ประดับบ้านนะคะ ตกแต่งบ้านนะคะ ต้นเศรษฐีเงินหนาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่มีฟอร์มของต้นที่สวยอีกต้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ใบของเขาเนี่ยค่ะก็ใหญ่ ใหญ่สวยเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ทั้งในบ้านนะคะ แล้วก็ตามมุมต่างๆของบ้าน แล้วก็ปลูกได้ ในสวนก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้โดนแสงแดดมากจนเกินไป อยู่ในร่มรำไรก็จะดีนะคะ เพราะว่าถ้าใบนะคะ โดนแสงแดดมากไปเนี่ยจะทำให้ใบของเขานั้นไหม้ได้นั่นเองนะคะ ให้เขาเจอแสงแดดบ้างนิดหน่อยก็พอนะคะ ใบของเขาก็จะได้เขียวสดค่ะ รดน้ำให้วันละครั้งนะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ ดอกของเขานะคะ ก็จะแทงเนี่ยค่ะ แทงออกมาแบบนี้นะคะ เป็นกาบใบแบบนี้ค่ะ ก็มีดอกให้ชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับต้นเศรษฐีเงินหนานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ดูฟอร์มใบนี่ค่ะ ก็จะทำเป็นต้นไม้ที่แบบร่มรื่นนะคะ เย็นตา สดชื่นเวลามองนะคะ ต้นไม้เขียวๆ ใบเขียวๆ สดใสนะคะ ยิ่ง ใบสวยด้วยนะคะ นี่ เศรษฐีเงินหนา ความหมายก็ดีมากๆเลย ความหมายก็เป็นมงคลตามชื่อเลยค่ะ นะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะ ที่ น่าหาซื้อมาปลูกประดับบ้านนะคะ นี่ ใครที่กำลังมองหาต้นไม้นะคะ ว่า จะซื้อต้นไม้อะไรดีนะคะ เลือกไม่ถูกเลย ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ สำหรับต้นเศรษฐีเงินหนาค่ะ ใบสวยค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ นะคะ นี่เลย ใบสวยๆ นี่เลยค่ะ ใบเขาก็จะแบบคล้ายหนาๆคล้ายแผ่นหนังเลยนะคะ ตามชื่อเลยเศรษฐีเงินหนานี่ค่ะ ความเป็นมงคลด้วยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยก็เราก็เลี้ยงไว้ ปลูกไว้เพื่อความสดชื่นนะคะ เห็นแล้วก็เพลินตา ต้นไม้เขียวๆนะคะ รดน้ำให้เขาวันเว้นวันก็ได้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ทั้งในบ้านนะคะ แล้วก็นอกบ้านได้เลยนะคะ ต้นนี้อรัญญาเคยปลูกไว้ในบ้านแล้วนะคะ ก็อยู่ได้นะคะ แล้วก็ คอยให้เขาเนี่ยค่ะ ปลูกตรงที่มีแสงแดดส่องถึงบ้างนะคะ ก็จะดีนะคะ แต่ตอนนี้เอาออกมาจากในบ้านมาปลูกไว้ในสวนแทนนะคะ อยู่ในที่ร่มรำไรแทนค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ สวนมันก็จะกว้าง อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ มีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ ยังมีอีกหลายต้นที่คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะ สำหรับ ต้นไม้ มงคลต่างๆนะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ยอดฮิตเหมือนกันนะคะ รูปฟอร์มใบสวย ใบสวยค่ะนะคะ เขียวเป็นมันวาวเลยทีเดียวค่ะ ใบอ่อนแตกออกมาค่ะ กำลังเนี่ยค่ะ ใบอ่อนของเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ พอนานไปก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่า ใครกำลังมองหาไม้สวยๆนะคะ ต้นไม้มงคล ใบสวยๆ ปลูกประดับบ้านนะคะ นี่เลย ต้นเศรษฐีเงินหนาค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ